สวัสดีครับนี่เป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าผมนะครับที่ผมซื้อมาครับเมื่อวานนี้ครับสองรอบ นี่ครับ ที่ฝั่งโน้นก็มี นะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าตู้เย็นเก่า เมื่อวานนี้ครับแล้วก็สแตนเลสนะครับ นี่ครับสแตนเลสอันนี้เป็นเลสแท้นะครับ เลสแท้ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็ขายแอร์ไปหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับนี่ก็สแตนเลส นี่ของใหม่ครับที่ผมซื้อมาครับ แล้วก็ พาไปดูฝั่งโน้น ก็มีครับ รถ สามล้อ นะครับ เมื่อวานนี้ นี่ครับ ของรถสามล้อ ซื้อมาตัดครับ ขายเป็นเซเล็ก นะครับ นี่ครับเครื่องใช้ไฟฟ้า ลงตรงนี้ครับยังไม่ได้ขนไป ด้านใน ครับ ขนไปด้านในครับตรงนี้เอาไว้จอดรถ เป็นรถสามล้อครับ นี่ครับ สภาพก็ขายเซเล็กหนักครับ เซเล็กอย่างเดียวครับรุ่นนี้ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนมากก็สภาพนี้ก็เละตุ้มเปะนะครับ นี่ก็ยังดีครับโหหลังคา ก็หนักอยู่ ยังสนิมยังไม่ผุ นี่ครับ ยังใช้ดีอยู่เลย เนี่ย ถ้าใครไม่มีหลังคาก็ พอใช้ได้นะครับผมว่าเนี่ย คือสภาพผุแล้วครับ ตากแดด เขาทิ้งตากแดดครับ มันหมดอายุ พลาสติกโดนแดดไม่ไม่นานนะครับมันจะเปราะนะครับ แตก ร้าวไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่ทนแดด พังหมดนะครับ นี่ครับ สภาพนะ ใครอยู่ใกล้ก็อยากได้หลังคา มาซื้อกับผมได้ครับ ขายอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับหนักมาก